สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยานอวกาศที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ทะเยอทะยานที่สุดในยุคนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือ Starship ของ SpaceX นี่แหละครับ ไม่ใช่แค่จรวดธรรมดานะ แต่มันเป็นเหมือนความหวังเลย ที่จะพาเรากลับไปดวงจันทร์ แล้วก็ไปตั้งรกรากบนดาวอังคารนู่นเลย เรียกว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางอวกาศไปเลยก็ได้ ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพแบบว่า โอ้โห สุดยอดจากการทดสอบนะ ทั้งการเอา Super Heavy ที่เป็นท่อนแรกนะครับ กับตัวยาน Starship เองลงจอดในมหาสมุทรได้สำเร็จ หรือที่ฮือฮาสุดๆ ก็คือการใช้ไอ้แขนกลยักษ์ที่ฐานปล่อยเนี่ยจับจรวด Super Heavy ที่บินกลับมาได้แบบเป๊ะเลย แต่แน่นอนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่ โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ Starship นี่ผ่านความล้มเหลว ผ่านการเรียนรู้มานับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ ทั้งระเบิดกลางอากาศก็มี สูญหายตอนกลับเข้าโลกก็เคย แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อชุมชน สิ่งแวดล้อมที่แบบว่าต้องคุยกันยาวๆ วันนี้เราจะมาดูกันทุกแง่มุมเลยครับ ของ Starship เนี่ย เอาเรื่องตัวยานก่อนเลยนะ Starship เนี่ยพอมันประกอบร่างเต็มๆ กับจรวดท่อนแรก Super Heavy นะ อือหือ กลายเป็นจรวดที่สูงที่สุดในโลกเลย 121 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางก็ 9 เมตร ใหญ่กว่าเทพีเสรีภาพอีกนะ ที่น่าสนใจคือ โครงสร้างหลัก มันทำจาก stainless steel ครับ อันเนี้ยต่างจากจรวดส่วนใหญ่นะ ที่เขาจะเน้นวัสดุเบาๆ อย่างคาร์บอนไฟเบอร์ อลูมิเนียมอลลอยอะไรพวกนั้นทำไมล่ะเหตุผลหลักๆ เลยนะ คือสแตนเลสเนี่ย มันทนอุณหภูมิได้แบบสุดขั้วเลย ทั้งร้อนจัดเย็นจัด ซึ่งสำคัญมากตอนกลับเข้าบรรยากาศ กับตอนเติมเชื้อเพลิงเย็นๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่า ผลิตได้เร็วกว่าด้วย เทียบกับวัสดุพิเศษอื่นๆ นี่แหละตัวอย่างแรกเลยของปรัชญา SpaceX ที่แบบเน้นใช้งานจริง ต้นทุนต้องได้ หัวใจหลักเลยนะ ที่ขับเคลื่อนเจ้ายักษ์นี่ ก็คือเครื่องยนต์ Raptor ครับ นี่อาจจะถึง 33 ตัวเลยนะ แล้วก็บนยาน Starship อีก 6 ตัว ความพิเศษของ Raptor คือเชื้อเพลิงที่ใช้ครับ เป็นมีเทนเหลวหรือ CH4 กับออกซิเจนเหลว LOX เขาเรียกกันว่า Methalox นะครับทำไมต้องมีเทนข้อดีมันเยอะ อย่างแรกเลยนะ ประสิทธิภาพสูง เผาไหม้สะอาดกว่า RP1 ที่ใช้ใน Falcon 9 ลดปัญหาคราบเขม่าไปได้เยอะเลยทำให้เครื่องยนต์มันพร้อมใช้ซ้ำได้เร็วขึ้น และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือมีเทนเนี่ยมันผลิตบนดาวอังคารได้ ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่นั่น กับน้ำแข็งที่มีอยู่ อันนี้แหละกุญแจสำคัญเลย สู่วิสัยทัศน์เรื่องตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร เพราะนักบินอวกาศไปถึงก็ผลิตเชื้อเพลิงกับโลกเองได้ไงครับ เทคโนโลยีใน Raptor นี่ก็ล้ำมาก ๆ ใช้ระบบที่เรียกว่า Full Flow Stage Combustion หรือ FFSC คือมันซับซ้อนนะ แต่ประสิทธิภาพนี่สูงสุดในบรรดาเครื่องยนต์จรวดเลย หลักการคร่าวๆก็คือเชื้อเพลิงกับออกซิเจนทั้งหมดเลยนะ จะถูกเผาไหม้ขั้นต้นใน pre-burner ก่อน แล้วค่อยส่งเข้าห้องเผาไหม้หลักทำให้ได้แรงขับมหาศาล เผาไหม้สมบูรณ์แบบ Raptor นี่ถือเป็นเครื่องยนต์ FFFC ที่ใช้อย่างจริงในการบินเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ แล้ว SpaceX ก็ตั้งเป้าจะผลิตมันเยอะๆ ด้วยต้นทุนที่แบบไม่น่าเชื่อ อาจจะต่ำกว่า 250,000 ดอลลาร์ต่อเครื่องถ้าผลิตเยอะๆ นะ เพื่อให้การปล่อยจรวดมันถูกลงจริง ๆ จุดเด่นที่สุดเลยของ Starship คือ การนำกลับมาใช้ซ้ำได้หมดทั้งสองท่อนเลย full reusability จรวดท่อนแรก Super Heavy เนี่ย พอมันส่งยาน Starship ขึ้นไปแล้วนะ มันจะบินกลับมาลงจอดที่ฐานปล่อย แต่ไม่ได้ใช้ขาหยั่งเหมือน Falcon 9 นะครับ มันจะถูกจับกลางอากาศเลยด้วยแขนกลยักษ์หรือ chopsticks ที่หอปล่อยนั่นแหละ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะ แต่วิธีนี้มันช่วยลดน้ำหนักจรวดไปได้เยอะมาก เพราะไม่ต้องแบกขาหยั่งขึ้นไปไงครับ แล้วไอการจับจรวดกลับด้วยวิธีนี้เนี่ยก็สำเร็จไปแล้วนะ ในการทดสอบเที่ยวบินที่ 5 หรือ IFT-5 โอ้โห ตอนนั้นฮือฮากันทั้งโลกเลย ส่วนยาน Starship ที่เป็นท่อนบนเนี่ย พอทำภารกิจเสร็จ มันจะกลับเข้าโลกด้วยท่าที่เขาเรียกว่า belly flop นะครับ คือใช้ลำตัวด้านข้างที่มันกว้างๆอ่ะ ต้านอากาศชะลอความเร็วลง เหมือนนักดิ่งพสุธาเลย ค่อยๆ ร่อนลงมา โดยมีครีบใหญ่ๆ 4 อันคอยคุมทิศทาง พอใกล้ๆพื้น ยานก็จะพลิกตัวกลับมาตั้งตรง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์แรปเตอร์จุดช่วยพยุงตัวลงจอดแบบนุ่มๆ แน่นอนว่าต้องมีแผ่นกันความร้อนหรือ heat shield เป็นกระเบื้องเซรามิกสีดำๆ ทรงหกเหลี่ยม หลายหมื่นชิ้นเลยนะ ป้องกันความร้อนมหาศาลตอนเสียดสีกับอากาศ ซึ่งเขาก็ออกแบบมาให้ทนทาน ซ่อมง่ายกว่าของกระสวยอวกาศสมัยก่อนเยอะเลย อีกอย่างที่หัวใจของ SpaceX เลยนะ คือการพัฒนาแบบสร้าง ทดสอบ พัง เรียนรู้ แก้ไข วนไป หรือ iterative design นะครับ เราจะเห็นเลยว่าหน้าตารายละเอียด Starship เนี่ย มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนแรกชื่อ BFR ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ จนมาเป็นสแตนเลสแบบปัจจุบัน เขาสร้างยานต้นแบบเยอะมาก ตั้งแต่ Starhopper ตัวเล็กๆ จนมาเป็นซีรีส์ SN แล้วก็ยานทดสอบล่าสุดเนี่ย การระเบิด ความล้มเหลวแต่ละครั้ง เขาไม่ได้มองว่าเป็นจุดจบนะ แต่เป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้ปรับปรุงได้เร็วมาก การพัฒนาก็เลยแบ่งเป็นบล็อกไป เช่นบล็อก 1 ที่ทดสอบไปแล้ว บล็อก 2 ที่กำลังใช้อยู่ก็มีการปรับปรุงอย่าง Vented Interstage สำหรับ Hot Staging คือจุดเครื่องยนต์ท่อนบนก่อนแยกตัวน่ะเพื่อเพิ่มแรงขับ แล้วก็มีบล็อก 3 ที่กำลังพัฒนาสำหรับอนาคตอีก Starship กับคู่แข่งที่พัฒนามาพร้อม ๆ กันหน่อย อย่าง Space Launch System หรือ SLS ของ NASA นะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกันเลยนะ คือส่งคนไปดวงจันทร์ในโครงการ Artemis แต่ปรัชญาการพัฒนานี่ โอ้โห ต่างกันคนละขั้วเลย SLS เนี่ยพัฒนาโดย NASA กับผู้รับเหมารายใหญ่อย่าง Boeing Northrop Grumman อะไรพวกเนี้ยเขาจะยึดแนวทางแบบดั้งเดิมเลย คือเน้นรอบคอบ ลดความเสี่ยงสุดๆ ใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์มาแล้ว บริหารงานผ่านสัญญาแบบจ่ายตามจริงบวกกำไร วิธีนี้ก็มั่นใจได้เรื่องความสำเร็จนะ แต่มันก็แลกมาด้วยต้นทุนที่แบบสูงปรี๊ดแล้วก็พัฒนาค่อนข้างช้า โดนวิจารณ์บ่อยๆ เรื่องนี้ ส่วน Starship นี่ SpaceX พัฒนาด้วยทุนตัวเองเป็นหลักเลย กลับเน้นความเร็ว เน้นทดลองซ้ำๆ ยอมให้พังเพื่อให้เรียนรู้เร็วขึ้น ผลิตชิ้นส่วนเองเกือบหมดในบริษัท vertical integration ทำให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาได้เร็วมาก กล้าลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แบบไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน อย่างจับจรวดด้วยแขนกล หรือใช้มีเทนนี่แหละ พอเทียบขีดความสามารถกันนะ ด้านแรงขับตอนปล่อยตัวเนี่ย Starship ถ้าใช้เครื่องยนต์เต็มๆนะ แรงขับเหนือกว่า SLS กับ Saturn V ชัดเจนเลย ส่วนน้ำหนักบรรทุกไปวงโคจรต่ำหรือ LEO ทั้งคู่เป็นจรวดระดับ Super Heavy Lift แหละ แต่ Starship ตั้งเป้าไว้ถึง 100 ถึง 150 ตันเลยนะ ในแบบที่ใช้ซ้ำได้หมด ขณะที่ SLS Block 1 ทำได้ประมาณ 95 ตัน แต่ใช้แล้วทิ้งนะ แต่ถ้าเป็นการส่งไปดวงจันทร์หรือ TLI เนี่ย สถานการณ์จะต่างไปนิดหน่อย SLS Block 1 ส่งได้ 27 ตัน ส่วน Block 1B ในอนาคตก็ 43 ตัน ซึ่งจริงๆ ก็ยังน้อยกว่า Saturn V สมัยก่อนที่ทำได้ตั้ง 48.6 ตัน ส่วน Starship เนี่ยส่งน้ำหนักเยอะๆ ไปดวงจันทร์ในเที่ยวเดียวไม่ได้นะ แต่แผนคือเขาจะส่งยานเชื้อเพลิงหรือ tanker ขึ้นไปเติมให้ยาน Starship ที่จะไปดวงจันทร์น่ะ เติมกันในวงโคจรโลกนี่แหละ อาจจะต้องเติมหลายครั้งเลยนะ อาจจะ 10-20 ครั้ง แต่พอเติมเต็มแล้วเนี่ย โอ้โห มันส่งน้ำหนักไปดวงจันทร์ได้เกิน 100 ตัน อันนี้คือเปลี่ยนเกมเลยนะสำหรับภารกิจบนดวงจันทร์อะ ประเด็นร้อนเลยคือเรื่องต้นทุนครับ ต้นทุนพัฒนานี่สูงลิ่วทั้งคู่แหละ ระดับหมื่นล้านดอลลาร์ แต่ต้นทุนต่อเที่ยวบินนี่สิ จุดเปลี่ยนเกมเลย SLS เนี่ยคาดว่าค่าใช้จ่ายต่อครั้งนะ ราวๆ 875 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ SpaceX ตั้งเป้าให้ Starship เนี่ยต้นทุนต่อเที่ยวบินแบบต่ำจนเหลือเชื่อ อาจจะแค่หลัก 10 ล้านดอลลาร์ในช่วงแรก ๆ แล้วก็อาจจะลดลงเหลือแค่ไม่กี่ล้านดอลลาร์ในระยะยาว ถ้าทำได้จริงนะ เรื่องใช้ซ้ำทั้งหมดน่ะ ถึงตัวเลขนี้อาจจะยังไม่รวมค่าพัฒนาทั้งหมด แต่มันก็ชี้ให้เห็นศักยภาพในการลดต้นทุนไปอวกาศแบบมหาศาลเลย สิ่งที่ต้องย้ำนะ คือ NASA ไม่ได้มอง SpaceX เป็นคู่แข่งซะทีเดียว แต่เป็นเหมือนพันธมิตร เป็นลูกค้าคนสำคัญเลย NASA จ้าง SpaceX ให้พัฒนา Starship รุ่นพิเศษนะ เรียกว่า HLS หรือ Human Landing System เพื่อใช้เป็นยานลงจอดบนดวงจันทร์ ให้นักบินอวกาศอาร์ทิมิสโดยเฉพาะเลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า NASA ก็เชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ SpaceX นะ เป็นการผสมผสานจุดแข็งของทั้งรัฐและเอกชน นอกจากฐานปล่อยหลักที่เท็กซัสแล้วเนี่ย SpaceX เขาก็มีแผนจะปล่อย Starship จากแหลมคานาเวโรที่ฟลอริดาด้วย ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางการปล่อยจรวดของอเมริกามานานแล้วแหละ แต่แผนนี้มันก็ ทำให้เกิดเสียงกังวลจากคนในพื้นที่หรือที่เขาเรียก Space Coast นะครับ เลี่ยงไม่ได้เลย จากข้อมูลที่ FAA หรือหน่วยงานการบินของเขาไปรับฟังความเห็นมานะ ก็พบว่ามีประเด็นหลักๆ ที่คนกังวลอยู่หลายเรื่องเลย เรื่องแรกเลยคือเสียงครับ เสียงดังสนั่นตอนปล่อยนี่เรื่องหนึ่ง แล้วก็ยังมีเสียง sonic boom ที่ดังเหมือนฟ้าร้องตอนจรวดท่อนแรกบินกลับมาด้วยความเร็วเหนือเสียงนะมีการประเมินว่าอาจจะรบกวนการนอนของคนแถวนั้นได้เลยนะ โดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านเคลื่อนที่อาจจะโดนหนักหน่อย แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตในระยะยาวได้ด้วย ความเครียดความกังวลจากการนอนไม่พอ ประเด็นต่อมาคือการปิดพื้นที่ครับ ทั้งหาดเพลยลินดาที่เป็นส่วนหนึ่งของเขตอนุรักษ์ Canaveral National Seashore เนี่ยอาจจะต้องปิดบ่อยมาก กระทบคนไปพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มที่เขาชอบไปหาดนั้นด้วย แล้วยังมีการจำกัดการใช้ น่านฟ้าน่านน้ำอีก ซึ่งก็อาจจะกระทบตารางบินพาณิชย์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศแถวนั้น แล้วก็กระทบการทำประมงของชาวบ้านด้วย ผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่ก็อีกเรื่องที่เขาห่วงกัน การปิดน่านน้ำอาจจะกระทบท่าเรือคานาเวรัลซึ่งเป็นท่าเรือสำราญใหญ่เบิ้มเลยนะ แล้วก็เรื่องประมงนี่แหละ ชาวประมงบางคนก็กังวลเรื่องเวลาที่เสียไปออกเรือไม่ได้ หรือกลัวเศษซากจรวดจะมาทำลายอวนทำลายอุปกรณ์เขา ด้านสิ่งแวดล้อมก็มีความห่วงใยต่อระบบนิเวศที่เปราะบางของ Indian River Lagoon แถวนั้นมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ว่าอาจจะโดนผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือน มลพิษทางเสียง แต่มันก็มีมุมมองที่ต่างออกไปเหมือนกันนะ บางคนก็มองว่า เออ มันก็จำเป็นแหละต้องยอมแลกบ้างเพื่อความก้าวหน้าทางอวกาศที่มันยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็มีงานวิจัยเบื้องต้นออกมาเหมือนกันนะ ที่ชี้ว่าจรวดที่ใช้มีเทนเนี่ยอาจจะกระทบพืชพันธุ์น้อยกว่าจรวดเชื้อเพลิงแข็งแบบเดิมๆ ตอนนี้ FAA เขาก็กำลังอยู่ในกระบวนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIS อย่างละเอียดเลย เพื่อหาทางลดผลกระทบ แล้วก็ตัดสินใจเรื่องแผนการปล่อยที่ฟลอริดาต่อไป ก็ต้องหาจุดสมดุลกันไปแหละครับ ระหว่างเทคโนโลยีกับชุมชน สิ่งแวดล้อม และตอนนี้ล่ะ Starship มันเดินทางมาถึงไหนแล้วในการทดสอบ หลังจากช่วงแรก ๆ ที่แบบว่า ล้มเหลวบ่อยๆ ในการทดสอบแบบบูรณาการหรือ Integrated Flight Tests นะ อย่าง IFT-1 IFT-2 ที่จบลงด้วยการระเบิดตูมตาม หรือ IFT-3 ที่ไปถึงอวกาศได้นะ แต่คุมยานตอนกลับไม่ได้ SpaceX เขาก็เรียนรู้ปรับปรุงเร็วมาก จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ IFT-4 ครับ ที่ทำสำเร็จในการนำทั้ง Super Heavy และ Starship ลงจอดในมหาสมุทรได้ ตามมาด้วย IFT 5 ที่สร้างประวัติศาสตร์เลย จับ Super Heavy กลับมาที่หอปล่อยด้วยแขนกลได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นนะ ใน IFT 7 8 9 เนี่ย จะยังเจอปัญหาตอนนำยาน Starship กลับเข้าบรรยากาศอยู่ แต่การทดสอบล่าสุดอย่าง IFT 10 ก็สามารถนำยานลงจอดในมหาสมุทรได้แม่นยำขึ้นนะ แม้จะมีปัญหากับเครื่องยนต์บางตัวก็ตาม นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาจริง ๆ เส้นทางข้างหน้าของ Starship นี่เต็มไปด้วยภารกิจที่แบบ โอ้น่าตื่นเต้นทั้งนั้น อย่างแรกเลยคือการนำส่งดาวเทียม Starlink รุ่น 2 ซึ่งมันใหญ่จำเป็นต้องใช้ความสามารถในการบรรทุกของ Starship นี่แหละ จากนั้นก็เป็นภารกิจสำคัญในโครงการ Artemis คือการเป็นยาน SLS พาคนไปลงจอดบนดวงจันทร์ คาดว่าจะเกิดขึ้นในภารกิจ Artemis 3 ประมาณปี 2027 นู่นเลย แต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะ SpaceX ต้องสาธิตความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจรให้ได้ก่อน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีที่ท้าทายมาก ๆ เลย นอกจากนี้ด้วยขนาดน้ำหนักบรรทุกที่มันมหาศาลเนี่ย Starship มันเปิดประตูสู่การส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นใหม่ ๆ ที่ใหญ่กว่า Hubble หรือ James Webb มาก ๆ อย่างเช่น Habitable Worlds Observatory หรือ HWO ซึ่งอาจจะช่วยให้เราค้นพบดาวเคราะห์คล้ายโลก หรือสัญญาณสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้เลยนะในอนาคต รวมถึงแนวคิดเรื่องการขนส่งความเร็วสูงระหว่างจุดบนโลก หรือ point to point และเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือ การสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารนั่นแหละครับ แต่แน่นอนมันก็ยังมีคำถามใหญ่ ๆ ที่แบบยังรอคำตอบอยู่เยอะเลย Starship เนี่ยมันจะนำกลับมาใช้ซ้ำได้น่าเชื่อถือ คุ้มค่าอย่างที่โม้ไว้ เอ้ย อย่างที่ตั้งเป้าไว้จริงหรือเปล่า ต้นทุนจริง ๆ ต่อเที่ยวบิน มันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ตอนใช้งานเต็มรูปแบบ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน จะจัดการได้แบบยั่งยืนไหม แล้ววิสัยทัศน์เรื่องตั้งรกรากบนดาวอังคารเนี่ย มันจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามที่คงจะค่อยๆ มีคำตอบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแหละครับ เมื่อการพัฒนาการทดสอบมันเดินหน้าต่อไป สรุปแล้วเนี่ย Starship คือโครงการที่แบบโคตรทะเยอทะยานเลยทางวิศวกรรมนะ โดยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทั้งเครื่องยนต์ Raptor เชื้อเพลิงมีเทน ระบบใช้ซ้ำทั้งหมด มันกำลังเจอความท้าทายเยอะมากทั้งเทคนิค การปฏิบัติงาน ผลกระทบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม การเทียบกับ SLS ก็ทำให้เห็นแนวทางการพัฒนาที่ต่างกันชัดเจน แล้วก็เห็นศักยภาพในการปฏิวัติเศรษฐศาสตร์อวกาศเลย อนาคตของ Starship ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะ แต่ศักยภาพที่จะเปลี่ยนอนาคตมนุษยชาติในอวกาศเนี่ยมันมีอยู่มหาศาลจริง ๆ เส้นทางการพัฒนา Starship ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มข้นเลยครับ ทุกการทดสอบคือบทเรียนสำคัญ ชวนทุกท่านติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ทั้งการทดสอบครั้งหน้า การพัฒนาโครงการนี้แบบใกล้ชิดเลย เพราะมันอาจจะเป็นก้าวสำคัญก้าวต่อไปของมนุษยชาติจริง ๆ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะครับ อยากทิ้งคำถามให้ลองคิดเล่น ๆ กันดู ว่าถ้าการเดินทางไปอวกาศมันถูกลงมาก ๆ อย่างที่ Starship ตั้งเป้าไว้น่ะ มันจะเปิดโอกาสอะไรใหม่ ๆ ให้กับพวกเราบ้าง แล้วมันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือสังคมของเราไปได้ยังไงบ้าง หรือเราจะสร้างสมดุลยังไงดีระหว่างความฝันที่จะออกไปสำรวจอวกาศ กับความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลกแล้วก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สำหรับครั้งต่อไปเราอาจจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตบนดวงจันทร์ หรือดาวอังคารจริง ๆ จังๆ หรืออาจจะไปเจาะลึกเรื่องราวภารกิจสำรวจอวกาศอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน หากมีคำถามข้อเสนอแนะ หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Starship ที่เราคุยกันวันนี้ ก็ส่งเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ครับ ที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวของ Starship ไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ